วิธีประกอบเครื่องคั้นน้ำส้ม Shimono รุ่น เอส เอช สองหนึ่งสอง ซี ที นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรางนะคะ ตัวด้านหน้าที่ปล่อยน้ำสามารถกด ขึ้นลงได้นะคะ อันดับแรกคือนำตัวรางมาวางที่เครื่องค่ะ อันนี้คือตัวตะแกรงกรองนะคะ ใส่ไปค่ะ ตามด้วยจุกค่ะ การใส่ฝาครอบนะคะ ใส่ไปตรงกลางค่ะ แล้วก็มันจะมีล็อกนะคะ คือหมุน ให้สุดล็อกค่ะ วิธีทำงานนะคะก็คือกดลงค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องปล่อยน้ำนะคะ สามารถกดขึ้นกดลงได้ค่ะ ถ้าเกิดต้องการปล่อยน้ำนะคะ ให้กดลงค่ะ ถ้าต้องการปิดช่องปล่อยน้ำนะคะ ก็กดขึ้นค่ะ